เคยได้ยินไหมว่ามีเสียงฟ้าคำรามสนั่นในคืนที่วีรบุรุษถือกำเนิดเสียงนี้ไม่ใช่แค่เสียงฟ้าแต่มันคือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดิน สามก๊กเล่าว่าในปีคศหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดณเมืองตังโจวมีหญิงนามว่าเล่าตือให้กำเนิดบุตรในคืนพายุฟ้าคะนองเสียงฟ้าร้องไม่หยุดตลอดทั้งคืน เมื่อเด็กน้อยถือกำเนิดมีลำแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าชาวบ้านกล่าวขานว่ามังกรลงมาจุติกลายเป็นมนุษย์ เด็กคนนี้ชื่อว่าเล่าปี่ ต่อมาเขาคือวีรบุรุษผู้ตั้งอาณาจักรจ๊กก๊กและได้รับขนานนามว่าเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฮั่นผู้สืบสายเลือดมังกร นักปราชญ์จีนเชื่อว่าเสียงฟ้าคำรามในคืนประสูติเล่าปี่คือเสียงแห่งชะตาฟ้าประกาศการเกิดของผู้นำเปลี่ยนยุค ผู้นำที่แท้จริงต้องรู้จักใช้ภาพลักษณ์และสัญลักษณ์เสริมความชอบธรรมของตน เล่าปี่ใช้ตำนานนี้ย้ำว่าเขาคือผู้มีบุญบารมีและเชื้อสายราชวงศ์นี่ทำให้คนเชื่อฟังโดยไม่ต้องใช้กำลัง ในชีวิตจริงคุณเองก็ใช้กลยุทธ์นี้ได้เสริมความน่าเชื่อถือด้วยเรื่องราวภาพลักษณ์หรือคุณค่าที่คนศรัทธาแล้วผู้อื่นจะยินดีเดินตาม